แป๊บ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 นึงนะครับผมขอกลืนลงคอแป๊บ
หลากมาทั้งคอแล้วไอ้เหี้ย อี เหี้ยไม่ไหว หมดหมดคลิปนี้นะทะเลมัดคอ โอ้ย ลากไว้ตั้งแต่ต้นคอ แล้วคุณก็เฮ้ย ฮันนะ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้รู้รู้ว่าร้อนวิชาสัตว์รู้รู้อยากเล่นลองลองเปิดก่อน
เอ่อธนู
ธนูพ่อมึงดาบเนี่ย
พระพุทธเจ้ามาแล้ว
อะไร อี
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือกัญชากรุณาดูดก่อน แล้วค่อยดูนะจ๊ะอาฮิอาฮิอาฮิ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโหนหวยโห
ฮิว
นะครับผม เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้วิเศษนะครับผมเขาว่ากันว่าเขาสามารถรักษาคนได้และรักษาสัตว์ได้นะครับผมแล้วก็ อะไรนี่
อ๋อกำลังสื่อสารอยู่ครับ
อ๋อก็เลย
เขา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 พูดหาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวเราผมเปิดตัวก่อนนะแล้วคุณก็เฮ้ย ฮันนะ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้รู้รู้ว่าร้อนวิชาสัตว์รู้รู้อยากเล่นลองลองเปิดก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโหนหวยโห
ฮิว
นะครับอยู่กับผม หนุ่มจังไรนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเรื่องราว กระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับผมก็กระแสในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้วิเศษแล้วกันนะครับเขาว่ากันว่าเขาสามารถรักษา คนได้และรักษาสัตว์ได้นะครับผมแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเชื่อมจานเชื่อมยาน แล้วก็เชื่อมเหล็กนะครับผมก็อะไรต่างๆนานานะครับผมแต่เคสเนี่ย
ครับผม
คือ เขาบอกว่าเขาสามารถ ติดต่อยานของเขาสามารถคุยกับพระพุทธเจ้าได้ถึงสิบห้าพระองค์นะครับผมอ่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมสวัสดีครับ
ครับใช่ครับ อ่าใช่ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโดมนะฮะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากนะที่มารับเชิญในวันนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยผมขอสอบถามก่อนเลยว่าน้องหญิงไปไหน
ครับผม โอ้พอดีน้องหญิงอีกสำนักหนึ่งครับก็เลยไม่ได้มา
อ๋อก็คือแยกกันไป
ก็เลยผมมาคนเดียว
อ๋อแยกกันไป
ครับผม
ก็ต้องบอกคุณโด่งก่อนนะบอกคุณผู้ชมก่อนนะส่วนตัวผมผมไม่เชื่อนะครับผมก็มึงเป็นสตรีเลยแต่กูถามจริงไอ้เหี้ยตบยากกันแล้วใส่หูเนี่ยเคยถามตรงเคยไปหาหมอไหมเคยไปถามหมอว่า เรื่องหลอนไหมหลอนยา หลอนยาดูดเยอะไปหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่ามีไหม
อ๋อเคยไปแล้วครับ
หมอว่าไง
ไม่เจอครับ
วิชาเนี่ยมันคืออะไร
อ่าวิชานี้มันเป็นวิชาแห่งศาสตร์ครับผมเป็นศาสตร์แห่งมาเวล
อ่า
ดีซี
โอ้
แล้วก็พวกจักรวาลต่างๆเช่น
แล้วปล่อยพลังได้แหละ
เช่นเช่นพลังขึ้นเตาเพิ่งดาวลูกไก่ดาวหางจระเข้อะไรพวกนี้ครับ
นี่ดราก้อนบอลนะ แล้วหายตัวหายตัวไงนะ
หายตัว
เหมือนมึงเหวออะ แล้วถามจริงไอ้วิธีวิธีการรักษาเนี่ยมีวิธีไหมทำยังไงบ้างไหนขอขอให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าทำยังไง
มันมันมีครับ อ่าอันนี้ผมมีตัวเลือกสาม
อ่า
สามวิธีที่มีจาก
อ่า
หนักนิดนึง แล้วก็มา
ได้เลย
นิดนึงแล้วก็นิดนึง
คอน อันนี้คอน
ใช่ใช่ครับอันอันนี้เป็นค้อนของเทพองค์ที่แปดถึงสิบห้า
นี่คอน อ๋อก็คือสิบห้าพระองค์เนี่ยก็คืออุปกรณ์นี้ก็คือของเทพมาเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นเทพ อ๋อ
แล้วก่อนอื่นผมถามก่อนเลย ของเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราไปได้มาจากไหนเทพเอามาให้หรือยังไง
เอ่อ ไม่ครับของพ่อยืมมาหลังบ้าน
อ๋อ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเอ่อขององค์ที่ เอาเหี้ยแล้วแปดถึงสิบห้าใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ได้เหี้ยหลายองค์นะ
กูลืมกูลืมกูลืม อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
แต่แล้วถ้าจับแล้วมีคลื่นไหมเนี่ย
อ่าตอนนี้ยังไม่มีครับท่านเทพยังไม่ได้ส่งมาให้
อ๋อนี่คือถ้าจับแล้วมีจะมีคลื่นใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีคลื่นเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าบุญบารมีเรายังไม่ถึงมาก
แต่นี้ อ๋อก็คือรอเทพส่งลงมาส่งสัญญาณลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะไหนลองลองอันนี้พิสูจน์ให้ดูหน่อยว่าอันไหนมีคลื่นไม่มีคลื่นมันทำยังไง
แต่ก่อนจะเชื่อม ผมต้องคุยกับท่านเทพข้างบนก่อน
อ๋อต้องคุยต้องต้องคุยผ่านยานข้างบน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผ่านยานข้างบน
อ่า
ผ่านจานข้างบน
อ่า
อ่าพี่หนุ่มอยากให้ผมทำอันไหน
อันไหนก็ได้อ่ะลองมาสักอันหนึ่ง
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
อ่า
อ่าผมเอา
ที่ว่ามีเสียงออกมามีสัญญาณอะไรออกมา
อันนี้แล้วกัน
อ่า
แต่ผมขอคุยกับท่านเทพก่อนนะ องค์ท่านก่อนว่าให้ผมเชื่อมเชื่อมจิตไหม
อ่า องค์ท่านนี้ใครพระพุทธเจ้าอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เป็นอ่าอันเนี้ยเราต้องขอองค์ที่ห้าถึงเจ็ดเขาจะเป็นคนมอบจิตให้เรา
อ่า อ๋ออ่า
อ่าใช่ครับ อืมองค์พระพุทธเจ้าจะให้ลูกเชื่อมจานไหม <coughs> อันนี้ถือว่าท่านเทพเขารับรู้
ตัวสั่นเลยตัวสั่น
ท่านเทพเขารับรู้ครับผมรับรู้
ตัวสั่น ตัวสั่นแต่เครื่องแรง
อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องขออีกทีหนึ่ง
เครื่องแรงก็เครื่องแรงก็ตัวสั่นเลยแหละ
องค์พระพุทธเจ้าจะให้ลูกรับรู้เลยไหมห้าถึงเจ็ด จะมาเชื่อมจานกับลูกไหม <coughs> พระพุทธเจ้ามาแล้ว
อะไร อี มาอะไร มาอะไรมาอะไร
มาแล้ว <coughs> มาแล้วครับ อันอันอันนี้ถือว่ามาอันนี้ถือว่าคุยถือว่าถามได้
อ่ะถามเลย
ถ้าท่านถ้าท่านรับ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 เอ้ย ถ้าท่านรับรู้
อันไหนลองลองอันนี้พิสูจน์ให้ดูหน่อยว่าอันไหนมีคลื่นไม่มีคลื่น เฮ้ย หันหัน
อันนี้มีอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่ายังมีไม่เยอะ
อ่า เฮ้ยจ้ะหัน
อันนี้ก็มาหน่อยครับ
อืมเหมือนหมูอ่ะบางทีอ่ะ
ผมก็ว่างั้นนะครับ
อันนี้อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ไว้จดกระดาษ
อ๋อเออ
อ่า เวลาเขามาถามว่า หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เขียนยังไงอ้าวผมก็ยังงงมันเขียนไม่เป็นเหรอ
เออ เออ
อ่าผมก็เขียนหนึ่ง
อืม เฮ้ย
มันจะเป็นจิตวิญญาณครับผม
อุ้ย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 อันนี้
ใช่มันจะเป็นจิตวิญญาณที่เทพสิบห้าองค์ ส่งลงมาให้ครับเป็นจิตวิญญาณ
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอ่ะ ทั่วสมองแล้วนะเข้าใจไหม บ้าแล้วมึงอ่ะ ต้องใช้ไฟช็อตแล้วนะ เสียหายอ่ะไฟหนักนะ
แล้วแล้วนี่ก็จะเป็น
นี่แม่งหนัก หนักเนี่ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วนี่ก็จะเป็น เอ่อธนู
ธนูพ่อมึงดาบเนี่ย
มันมันแบบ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 
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดุด
ใช้ยังไงก่อน
อ่าอันนี้จะเป็นการใช้แบบว่า แก้บนบนถูๆเฉยแต่ถ้าคุณมีบุญบารมีมากคุณเชื่อศรัทธามากเสียงก็จะออกมาก
อืม อืม
คุณหนุ่มต้องพนมมือด้วยครับ
เออ
พนมมือพนมมือสิครับ
เออพนมมืออ่ะ
อ่าพนมมือเพื่อรับบุญปุ๊บ มันรับบุญปุ๊บผมจะท่องคาถาไปมันก็จะออก นี่ครับ
อุ้ยอุ้ย
ท่องปุ๊บ แป๊บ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 นึงนะครับผมขอกลืนลงคอแป๊บ
หลากมาทั้งคอแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกเลยดอกเนี้ยมาไส้มันพุ่งอะ
เอาเข้าไป
หมดหมดคลิปนี้นะทะเลมันคอ ไอ้เหี้ยไม่ไหว โอ้ย ลากไว้ตั้งแต่ต้นคอ
หลุดโลกหลุดโลก
สำหรับวันนี้ก็ผมขอบคุณคุณโดมมากนะครับที่มาให้เรารับรู้ว่าการในสื่อยานอะไรของคุณเนี่ยสิบห้าพระองค์เนี่ย
ครับผม อ่า
นะเป็นยังไงทำยังไงติดต่อสื่อสารกันยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ครับ
ผมหนุ่มจังไรนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมี อี พี หน้ามีกระแสอะไรอีกให้ทุกคนได้ติดตามนะครับคุณผู้ชมได้ติดตามก็ กด subscribe ไปเลย
ครับผม
อ่ากดติดตามไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากโอ้โหที่วันนี้ที่มาเนี่ยที่สละเวลามาให้ผม
ครับผม ครับผม
นะผมขอบคุณมาก
ฮัลโหลหญิง อ่าว่าไงหญิง อ่าเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยแหละหญิง เออเนียน ไม่ต้องห่วง รับรองพุ่งกระฉูดแน่นอน ไม่มึงก็กูอะพุ่งแน่ อ่าโอเคหญิงหญิงค่อยเจอกัน